สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ มาดู ผมก็กะว่าผมจะซ่อมไอ้ตัวนี้นะ SNAPMAN เนี่ยนะ Snap Inverter นะครับ Snap Inverter โอ้นี่มันมีมันมีคนวิ่งด้วยนะ <laughs> SNAPMAN ร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับรุ่น อะไรเนี่ยรุ่นสองศูนย์สองสองอะไรนะครับนะ Snap Inverter นะครับ นี่เลยนะครับนะ แบตเตอรี่สิบสองโวลต์สิบแอมป์นะกดสวิตช์แล้วก็รีบปล่อยด้วยห้ามนำไปจับปลานะครับ นี่ก็คือ Snap Inverter นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูกันนี่ อาการก็คือนะครับ อาการก็คือ อาการก็คือต่อไฟเข้านะครับต่อไฟเข้าแบบนี้นะกดสวิตช์แล้วไม่มีไม่มีเสียงนะ มีไฟเข้านะครับแต่ไม่มีเสียงนะครับเพื่อนๆครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้า Snap Inverter เครื่องนี้นะครับ เปิดฝานะครับโดยการหมุนน็อตนี่แหละออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆ เป็นเครื่อง Snap Inverter นะครับสังทองหาปลานะครับนะแต่ว่าเขาเตือนแล้วนะครับนะห้ามใช้จับปลานะครับนะห้ามใช้จับปลานะ แต่ส่วนมากเรามันจะเตือนไม่ค่อยฟัง เอ้ยว่ากัน โอ้นี่ครับแกะออกมานะครับนี่เห็นซีหลุดนะครับ มีหน้าล่ะ เออเจ้าของเครื่องบอกว่าให้ใส่ซีด้วย นี่เนี่ยยังอยู่ในถุงนี่ผมจกออกมาเนี่ย อะไรหนึ่งศูนย์สี่สองพันโวลต์อะไรของเขาเนี่ยนี่ผมจกออกมาแล้วโอ้มันมีซีอย่างนี้ด้วยสัมพ่อเด้อสัมพ่อเขาให้ใส่ซี แปลกใจเกินนี่เท่าไหร่วะนี่วะ อันนี้อะไรวะเนี่ย สิบโอ้หนึ่งไมโครฟารัดเหมือนกันนะครับนะ สงสัยตัวนี้แทนเนาะ โอ้นะครับนะข้างในเป็นแบบนี้นะครับนี่โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ยสายไฟนะครับนะต่อสายนะครับนะอืมเห็นไหมครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ โอ้โหนะครับมีไฟออกมีสามเส้นนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็เลือกว่าเอาร้อยสิบ โอ้สวิตช์ก็แตกแล้วนะครับนะโอ้สวิตช์ก็แตกพี่น้องเอ้ย สวิตช์ตัวนี้เออนะครับนี่นี่นะครับ สงสัยมันดันแรงเกินไปนะเออเห็นแล้วครับลายวงจรอะไรขาดนะครับนี่เห็นไหม ลายวงจรมีขาดด้วยนะครับ โอ้โห อืมแต่กลัวบัตรกี้ไม่ดีด้วยนะครับ หรือว่าไปซ่อมมันหรือเปล่านะ ไปทำแล้วมันช็อตหรือเปล่านะตัวนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับทุกท่าน ตัวนี้ใช้ทรานสเตอร์แบบจานบินนะครับที่เรียกว่าจานบินก็ว่าเนี่ยตัวถังแบบนี้นะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้ออกมาให้เพื่อนๆดูนะ นะครับเขาเรียกว่าจานบิน ยู เอฟ โอ นะครับ ช่วงนั้น ยู เอฟ โอ มันกำลังดังๆหรือไงไม่รู้นะทรานสเตอร์ประเภทนี้ แน่นมากนะครับ เพื่อนๆบางคนก็กำลังสนใจเกี่ยวกับไอ้เครื่อง Snap Inverter นี้อยู่นะครับ ก็พอดีเลยนะครับ มาดูกัน โอ้ย แอล อี ดี ก็เหนียวด้วยนะครับนะ นี่แกะออกมาไม่ได้นะครับ ดึงออกมาไม่ได้เลยนี่มันติดกาวไว้แน่นหนาเลยนะครับนะ ยกเลิกขามันออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่เพื่อนเห็นนะ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ วงจรนะครับ ด้านล่างเป็นแบบนี้ ดูด้านบนของลายอุปกรณ์เป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นเบอร์ บี แปด ห้า เจ็ด นะครับ บี แปด ห้า เจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม เจ สอง เก้า ห้า ห้า นะครับ เอ็ม เจ สอง เก้า ห้า ห้า นะครับ ตัวต้านทาน หกสิบแปด โอห์มนะ มีไดโอดอยู่ตัวหนึ่ง มีตัวต้านทานตัวหนึ่ง อยู่ตรงนี้ ในส่วนนี้เป็นไฟไปเลี้ยง แอล อี ดี นะฮะ C filter มันนะครับ ก็มีแค่นี้เลยนะครับ ในส่วนของหม้อแปลงมีอยู่สี่เส้นนะครับ ทางด้านไฟเข้ามีสี่เส้นนะ ทางด้านไฟต่ำสิบสองโวลต์มีสี่เส้นนะ เออ นะครับ โอเคนะ นะครับ เดี๋ยวก็คงจะต้องดำเนินการ แก้ไข สวิตช์นี้ด้วยครับ แล้วก็รวมไปถึงวัดดูทรานซิสเตอร์พวกนี้ช็อตไหมนะครับ ดูตัวนี้ด้วยนะครับ รอยบัดกรีนี่มันคืออะไร โอ้ยรอยบัดกรีตัวนี้ โอ้ น่าจะเป็นการไปทำมานะครับพี่นะ ดูนะครับ เห็น เห็นในส่วนของเนี่ยครับ ขามันช็อตกันอยู่นะ ต้องซูมสักเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ มันไม่ใช่เกิดการเสียอย่างปกตินะครับนะ เนี่ย เพราะว่ามันมีตะกั่วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม นะครับ ซึ่งมันเป็นขาทรานซิสเตอร์นะครับ ซึ่งมันเป็นขานี้นะครับเพื่อนนะ โอ้ยโบโฟกัสเว้ย ซึ่งมันเป็นขาทรานซิสเตอร์ขานี้นะครับ มันช็อตถึงกันจากด้านล่างนี่นะครับ นี่เห็นไหมนี่มันขาดเลย นี่นะครับนะ นี่นี่นี่อีกนะครับนะนี่นะครับนะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็ มันอาจจะเป็นการเสียแล้วก็ ไปกุมซ่อมมันนะครับนะ หรือไปกุมดัดแปลงมันแล้วมันก็เป็นแบบนี้นะ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ใช่สาระสำคัญ มันสำคัญตรงที่ว่า มันพังไหมทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับ โอเคนะ แล้วก็การที่จะวัดทรานซิสเตอร์พวกนี้ วัดในวงจรรู้อยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ซัวเหมือนเหมือนเหมือนถอดขามันออกนะครับนะมันจังสีซัวว่าแต่ว่า <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมดูตะกั่วออกดูตะกั่วออกแล้วก็วัดดูทรานซิสเตอร์ครับ ผมพยายามดูดด้วยที่ดูดตะกั่วนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้นะครับนะ เออในส่วนนี้ มันเกิดเหตุการณ์ว่าขาตัวนี้มันแน่นเกินไปนะครับนะมันไม่มีร่องอากาศ มันเป็นศูนย์ยากาศนะครับมันดูดไม่ออกนะครับ ก็เลยแกะออกมานะครับ ทีนี้นะครับผมทำการแกะทรานซิสเตอร์ออกมาแล้วนะครับ นี่แกะออกมาครับ แล้วทำไมไม่แกะอีกหนึ่งตัวแกะออกไม่ได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าแกะออกมามันจะรู้ขูโคบออกมานะครับ ไม่ได้แกะทีละตัวใส่ทีละตัวดีสุดละ ดู ตั้งมิเตอร์เนี่ยแบบนี้เลยคูณหนึ่งคูณสิบก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆนะวัดดูทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นเบอร์ เอ็ม เจ สองเก้าห้า เอ็ม เจ สองเก้าห้า เป็นชนิด พี เอ็น พี เอาทรานซิสเตอร์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดูความห่างนะครับ ดูความห่าง ห่างน้อยหน่อยเอาไว้ด้านบน ห่างน้อยหน่อยเอาไว้ด้านล่าง ห่างมากหน่อยไว้ด้านล่าง นี่เห็นบ่มันห่างเลยขามันบ่ได้อยู่ซื่อกลางเลยพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ตั้งนี้แคบตั้งนี้ยาว ด้านนี้จะเป็นขา B ในทีนี้นะ ถ้าเรา ปิ่นมาแบบนี้นะครับนะ <laughs> หมุนมาแบบนี้ ข้างนี้ขา B ข้างนี้ขา E นี่ขา C นะครับ เอาสีแดงนะครับ แตะที่ขา B นะครับนะ นี่นี่นี่ B B มา C โอ้ ไม่เห็นขาดเลย B มา E แป๊ว เห็นไหมครับ บังมือข่อยอยู่บ่นี่บ่บังดอกเนาะ B มา C B มา E เห็นไหม ถ้าเป็นแบบนี้ขาดเสียแล้ว ตัวนั้นก็คงจะเหมือนกันเพราะว่ามันต่อขนานกันอยู่นะ มันเป็นงั้นนะ เดี๋ยวมาดูตัวใหม่กัน นี่ก็คือทรานซิสเตอร์เบอร์ เอ็ม เจ สองเก้าห้าห้า เช่นเดียวกันนะครับนะ ตัวหนังสือมันเป็นสีเทาเนี่ยมันอ่านยากหน่อยนะครับ นี่อ่านี่นี่ เหมือนกันเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูมาดูขาเนี่ยเดี๋ยวมาวัดดูนะนี่ดูนะครับนะ นี่สีแดงจับขา B อันนี้เอามือบีบไว้หน่อย อ่า B E อ่า B C ก่อน B C อย่างนี้ B E อย่างนี้เห็นไหมไม่ขาดเลยนะครับ นี่มันตัวใหม่ นี่ก็ไม่ช็อตด้วย อันนี้ก็ไม่ช็อตด้วย ไม่ช็อตด้วย เห็นไหมครับ นี่ตัวใหม่มันจะเป็นแบบนี้ วัดขึ้นสองครั้งในการวัดหกครั้งปิ่นไปปิ่นมา การวัดทรานซิสเตอร์ใครก็รู้หมดละ โอเค ทีนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่าในส่วนของทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่มันเสียอยู่นะครับ เราก็อย่าลืมมาดูตัวไดด้วย ตัวไดนี่เห็นเขา เห็นไหมครับ มันช็อตกันแบบนี้นะ มันก็ bias มาผิดสิครับ พอ bias มาผิดแล้วปุ๊บก็ทำงานหนักทำงานหนักก็ขาดสิครับ เออ มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับนะ แต่ว่าก็อย่าลืมดูนะครับ ตัวนี้ เป็นชนิด พี เอ็น พี เช่นเดียวกันนะครับนะ เพื่อนๆดูนะครับนะ มันอยู่แบบนี้นะครับ เบอร์ที่ใส่มานี่ก็คือเบอร์แปดห้าเจ็ดนะครับนะ บี แปดห้าเจ็ด โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกมาวัดดูกันดีกว่าเนาะ ในการถอดออกมานะครับเพื่อนๆครับ ผมจะทำการให้ความร้อนแล้วก็ถอดออกมานะครับนะ อันอาซาวิทย์เจ้าบ่เมื่อยบ่จะเว้าแนวนี่เมื่อยครับเมื่อย บอกธรรมดาบ่ได้บ่บ่ได้ครับ ถ้าพูดธรรมดาคนดูคลิปจะไม่จำนะครับนะ มันบ่จำตัวพี่น้องมันต้องมีการกระแทกเสียงมันต้องมีการผ่อนเสียงเร่งเสียงนะครับมันจังสิจำตัวพี่น้อง เว้าซื่อๆมันสิจำเอ่อท่านเต้ยเป็นจังซี่นะเนี่ยเป็นจังซี่ไม่ได้เรื่องอืมต้องพูดแบบนี้ นะครับเพราะว่าผมทำมาหลายอย่างแล้ว สอนเด็กฝึกงานแล้ว ไม่รู้เรื่องเลยมันต้องอย่างนี้ครับนี่เห็นไหม โอ้ ขา บี บี ตรงนี้นะครับทีนี้ ขา C อยู่ตรงกลาง นี่ตรงกลางขา E อยู่ตรงริม ขาดเส้นเดียวกันนะครับนะขาดเส้นเดียวกันเอาสีแดงมาใส่ขา C นี่บ้างขา E ขา B ช็อตด้วยเห็นไหมครับเอาสีแดงมาไว้ขา E บ้าง ขา B ขา C โอ้ไม่ช็อตมาหาเพื่อนเลยนะเนี่ยอ่าสรุปแล้วก็คือทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็เสียนะครับขาดไปขาหนึ่งแล้วก็ช็อตด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตัวนี้ก็คือ บี แปดห้าเจ็ด สิไม่หาใส่หรอพี่น้อง บี แปดห้าเจ็ด ไปหาสิได้ ที เอ พี สี่สอง ใส่เลยครับจบข่าวคือเก่าโอ้ยเอาใส่เอาใส่พี่น้อง ที เอ พี สี่สอง กับ สองเก้าห้าห้า ใส่เข้าไปทำงานได้แน่นอนนะถ้าหม้อแปลงมันไม่พังนะครับนะ ผมก็คงจะต้องดำเนินการใส่ทรานซิสเตอร์ตัวเก่าแล้วก็รวมไปถึงว่าการแกะสวิตช์ตัวนี้ออกมา เอ่อเอาสายไฟมาต่อตรงนี้แล้วก็ทำการ ท่อหดใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ซีที่ลูกค้าเขาใส่ถุงพลาสติกมาก็ใส่เข้าไปแล้วเรามาดูกันนะครับ หาจุดเสียเจอแล้ว ง่ายมาก เห็นไหมเห็นไหมใส่ทรานซิสเตอร์แล้วนะครับนะใส่ทรานซิสเตอร์แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับนะ แล้วทีนี้ตรงนี้ก็ผมก็ได้ทำการเคลือบตะกั่วแล้วเนี่ยเออก็กะว่ามันมันบางนะตัวเดิมนะครับนะไอ้ทองแดงมันค่อนข้างบาง แล้วก็เอาตัวนี้เคลือบเข้ามาหน่อยนะ อย่างน้อยก็พอให้กระแสมันแรงหน่อยนะครับเอาแล้วทำไมไม่เคลือบหมดทุกอันไม่ไม่จำเป็นละเอาแค่นี้ขา E กับขา C มันเนี่ยอะไรพวกเนี้ยนะครับพอแล้วนะครับ นี่ก็แรงแล้วนะครับนะ <laughs> ซ้ำเก่ามันละ ไม่ได้โมไปไหนนะครับนี่ซ่อมให้มันได้ตามปกติให้มันใช้งานได้แค่นั้นนะครับไม่ได้โมนะครับนะ ไม่ได้โม <laughs> เห็นไหมนะครับโอเคนะ ถ้าใครกำลังหลงสายอยู่ดูนะสีดำเนี่ยแต่ว่าเอาสีม่วงมาต่อแค่นั้นเองนะครับ สีม่วงว่าวะเนี่ย <laughs> ฝั่งนี้เป็นฝั่งขาออกมันนะครับ นี่แล้วก็นี่เลยดำแดง ดำแดงตัวนี้นี่ก็คือขดใหญ่นะเส้นลวดใหญ่นะ แดงมาลงขา C เห็นไหมครับ แดงมาลงขา C อืมสีดำอยู่นี่ แล้วทีนี้ขาใบอัดเนี่ยมันมีเนี่ยไง สีส้มกับสีเขียวดูนะครับแบบนี้ ทรานเตอร์ตัวเล็ก ที พี สามสอง ที พี สี่สอง อืม ใส่แทนได้หมดเลย ตัวนี้เป็น สอง เอ็น สาม สอง เอ็น ไม่ใช่เว้ย เอ็ม เจ สองเก้าห้าห้า ตัวนี้ ตัว ตัวจานบินนะครับ ตำแหน่ง R อะไรก็น่าจะได้เห็นตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับ จริงๆเป็นอวิชชานะพูดถึงตัวนี้นะครับ ไม่เป็นไร เราซ่อมเป็น snapper snap snapper ว่าสัน SNAPMAN Snap Inverter นะ เราไม่ได้ใช้งานไม่เป็นไร ผิดไหม ไม่ผิดหรอก ขนาดเขาเอาถุงดำคลุมหัวกันยังอยู่ได้ตั้งนาน เรามาทำแค่นี้ไม่เป็นไร <laughs> โอ้ย โอเค ฟังเสียง ทีนี้ต่อไฟ สิบสอง โวลต์เข้าราวๆ สอง แอมป์ ฟังเสียง ดังแอดแอดแล้ว นี่นะครับเพื่อนๆ ได้ดำเนินการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วละลองเครื่องก็ต่อไฟเข้ามาก็ เห็นไหมครับ ดังดังแบบนี้นะ ถ้าเราปิดฝาก็จะดังเสียงใหญ่ขึ้น มันเทาขึ้นนะพี่น้องเนาะ เสียงมันจะดังแรงขึ้นนะ เพราะว่ามันจะ โอ้ยแดดมานะครับ เอาลองเครื่องกันหน่อยนะครับ ลองเครื่องกันหน่อยนะครับนะ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ โอ้ยแดดแดด อ่า บังแดดไว้ อันถ้าไม่แน่นมันก็จะเป็นอย่างนี้ละ มันร้อยอะไรเนี่ย นะโอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาเรียกว่า SNAPMAN นะครับ ตัวนี้ SNAPMAN นะครับ <laughs> Snap Inverter นะครับนะ สังทองหาปลานะครับนะ อ้าว เป็นเขี้ยวเล็บนะครับ สำหรับผู้ที่ชอบหานะครับนะ เขี้ยวเล็บมันมีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบ็ดแหมองอะไรพวกนี้เป็นเขี้ยวเล็บหมดเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นเขี้ยวเล็บอีกแบบหนึ่งนะครับ การใช้งานก็ระมัดระวังด้วยครับนะ มันเป็นอย่างนั้นเด้อ เออ ถ้าไม่เป็นอะไรก็มันก็ไม่เป็นละครับ <laughs> ก็เหมือนกับอะไร เอ่อ อะไรโจ้ตาโจ้นะ ที่เอาถุงดำคลุมหัว สองปีสามปีไม่เห็นเป็นไรเลย แต่ถ้ามันเป็นมันหนักนะครับ <laughs> นะครับนะ พึงสังวรไว้ ระมัดระวังครับ หลบหลีกให้ดีนะครับนะ ว่ากันไป น็อตอีกอันนึงไม่ใส่แล้ว โอ้ยนะครับนะ ว่ากันไปเด้อนะครับ ยังไงก็ซ่อมเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับที่จะซ่อมนะครับนะ แต่สำหรับผมนี่ซ่อมสร้างเป็นรายได้นะครับ ใครเอาอะไรมาซ่อมผมพอทำได้ ผมก็ทำไปนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้อย่าไปทำเลยพี่เอ้ยอะไรพวกนี้นะครับ โอ้จริงๆมันก็ทำได้นั่นแหละเอาน็อตมันไปไหนวะเนี่ย นะครับทำได้หมดนั่นแหละก็แล้วแต่เรานะครับพิจารณาเอานะครับ ตัวไหนมันสมควรไม่สมควรตัวไหนที่เขาเรียกอะไร เอ่อบางคนลูกค้าบางคนนี่นิสัยไม่ค่อยดีตามที่เราดูดูแล้วเนี่ย ชอบเป็นแง่น้องสาวผู้อื่นอย่างนี้เราก็พิจารณาถ้าเครื่องพวกนี้พังนะครับทางหนองพอกก็เป็นช่างเรืองนะครับ เก่งๆด้านนี้นะ <laughs> นะครับเออบอกว่าช่างวิทย์แนะนำมานะครับนะ <laughs> โอเคอยากบอกเจ้าไอ้เรื่องบาทนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะต้องหาเวลาไปหาน็อตตัวนี้ก่อนมันหายไปไหนไม่รู้เนี่ยโอเคนะครับการซ่อมก็ยังที่เพื่อนเห็นนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาเล่าสู่ฟังแค่นี้เดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ